สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูตุ๊กแกครับผม ห่างจากตุ๊กแก ห่างจากบ้านหลังนี้ ห่างจากกระต๊อบหลังนี้ไปประมาณ 4 ปีครับผม 4 ปี แล้วกลับมาดูตุ๊กแกว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหนอะครับ ตอนผมถ่ายครั้งแรกมันอยู่ตรงนี้ครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหม เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ว่ามันตัวใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวดูพร้อมๆ กันนะครับ ไม่มีครับ ไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่มี ตุ๊กแกหายไปไหนครับ ผมไม่ได้กลับบ้านมา 3-4 ปีแล้วครับ ผมคิดว่าน่าจะคนมาเอาแล้วครับผม คนน่าจะมาเอาแล้วครับ ว่า ไม่เห็นสักตัวเลย แต่ก่อนผมนอนอยู่บนนี้นะครับผม น่าจะผุพังหมดแล้วนี่ ในนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี สรุปแล้วไม่มีตุ๊กแกนะครับ ผมขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมีตุ๊กแกใหญ่ 4 ปีที่แล้วผมถ่ายยังมีตุ๊กแกประมาณห้าหกตัวเลยครับ ผมกลับมาครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะใหญ่ครับผม แต่กลับไม่มีครับ คิดว่าคนเอาไปแล้วครับผม คนน่าจะมาล่าตุ๊กแกไปหมดแล้วครับ ผมขอฝากคลิปไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ